นะครับไม่เป็นร้อยเอ็ด เพราะฉะนั้น เราจะป้องกันหรือป้องปรามไว้ก่อน ก็ขอฝากสมาชิก ให้ร่วมด้วยช่วยกันและช่วยกันดูด้วย นะครับ ก็พยายามจะให้อยู่ในครอบ เพราะว่าตรงนี้ ทางท่านประธานอบจ
โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับ locknas ครับ
จึงประชาสัมพันธ์
ใครคุยอีก
ให้สมาชิก
ไอ้บ้าทิ้งเลย
ได้รับทราบ
แล้วก็
นะครับทางคณะกรรมการ
เฮ้ย ตอนนี้ก็ก็คือเป็น อาจจะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับก็
นะครับก็พยายาม
ก็มันว่างพอดีอ่ะตอนนี้นะครับก็โอเคก็จะมาอัดซะเลยดีกว่า อยู่กับเห็นแล้วอยากเล่น อี พี สามนะเป็นเกม ที่เดี๋ยวเดี๋ยว ที่
เปิดประตูบ้านไว้
ได้ไปทดลองเล่นนะครับแล้วก็รู้ว่ามันตันเร็วมากก็เลยจะมาเล่นให้ตันไปเลยนะครับ เออ loading นี่ผมเพิ่งโหลดมาเลยนะ เฮ้ยเพลงดังไป
ก็ขอแจ้ง
อาจจะค้างแค่นี้ก่อน
สำหรับสมาชิกช่วงนี้นะครับ
ที่หมู่ที่หมู่บ้านจะประกาศอะไรปะ โอเคเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะเล่นให้ตันเลยนะครับ วันนี้ครับโอเคก็ อาจจะ เสียงอาจจะดูแบบไม่ค่อยได้ครับเพราะว่า
ขอวันก่อนที่จะ
เฮ้ยเราในเรื่อง
ท่านจะได้ไม่ต้องเสีย
โล เฮ้ยพันเจ็ดพันแปด พันเก้า สองพันสองสองพันสิบสาม อ้าว
ได้รับทราบโดยทั่วกัน
อืม
ว่ามีคนจะอยู่
ตายดิ มันมีปรสิต
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับหมู่บ้าน
ฮะ
ที่สะอาด และปีหน้าปีนาอยู่ที่
เลิฟมีซัมติดฮ่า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 
ช่วยกัน นะครับ
ฮ่าฮ่าดูนี่สิ
เพราะฉะนั้นสมาชิกท่านใด วันนี้ วันเสาร์ที่หกแล้วนะครับก็
อย่า อะไรวะ
ที่ชุมชนหมู่บ้าน
อะไรเนี่ย
และเบอร์ที่สำคัญ
จากนี้ต้อง เกมนี้ก็คือเราจะเล่นบทบาทเป็นหนอนครับคล้ายๆกับดราก้อนฮิลครับแต่มันเกิดก่อนอีกครับ
จงอย่าขาด
บูลลี่บ๊อบบูลลี่บ๊อบตายไปแล้ว ฉันจะตายไปจากใจของเธอ กลายเป็นวิญญาณนี่ดิ
ถ้ามีอะไร
นี่แดกแดก
ต้องการ
ยิงเลเซอร์ได้ยังยังยิงไม่ได้
สอบถามจะเป็นหกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็คือจะให้ค่าคนตามจำนวนนะครับดูที่ ตรงขวาบนนะตรงเลือดเห็นไหมเห็นไหมข้างล่างเลือดเนี่ย มันจะลดลงเรื่อยๆครับ ยิงยิงไม่ได้ต้องรอเวลสอง ถ้า ถ้ากินพวกคนนี้ก็จะได้เลือดนะครับ จะหิวเลือดเราเพิ่มนะครับ ยิ่งดำดินเราก็ยิ่งเลือดลดนะครับ ซึ่งใต้ดินเนี่ยมันจะมีแบบนะ ยังไม่มีโอเค แต่เลือดมันจะลดอยู่เรื่อยๆเลย อุ้ย ฮิว นี่ครับปัก ทีตอนนี้วิวสองแล้วก็คือเราจะมี ยิงปืนนะครับปืนปืนนี่เห็นไหม แต่ก็จะมีตำรวจนะครับ ทีคราวนี้ให้ค่าคนยี่สิบเก้า โอเคนะครับก็ เกมที่อ้าวเบาเสียงนะครับ เกมที่ง่ายๆ นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรหรอกก็ไว้แก้เบื่อได้ครับมันก็ตันแค่เวล ห้านะครับถ้าเราไม่ซื้อของแท้นะ จะทำส่วนของแท้ครับถ้าใครอยากเล่นของแท้ก็ไปเล่นนะครับ สำหรับตัวผมก็ไม่น่าจะเล่นหรอกครับเพราะว่ามัน ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับเพราะว่า ผมไม่กะจะเล่นจริงจังนะครับก็จะจะเล่นแค่เอามาเล่นในนี้นะครับ ถ้าเด้งเด้งนั่น ถ้าถ้ากด เอ เป็นพุ่ง นี่ไอแม่บ้า กินเข้าไป นี่โอเคกินวัว บางคนเห็นนกหลังฉากเห็นไหม มันกินได้นะ นี่กินได้บอกแล้ว ยากกับการกินครับมันต้องแลกเลือด โยโร่ what the fuck กินวัวไอแม่ลูกตายไปซะกินวัว ก็แม่ลูกฆ่าโอเค โอ้โหเลือดลดเลยนี่ พยายามไม่ดำดินดีกว่า พยายามไม่ดำดินดีกว่าครับโอเค ตอนนี้ก็อัด เวลาเดียวกับโปเกมอนไลท์พิทินัมที่ part นั่นเลยที่เสียงง่วงอ่ะมันจะเสียงพอๆกัน บางทีเสียงเกมมันจะกลบเสียงผมไปแล้วได้ เด้งเด้งกลับ นี่กิน ที่กินเรียกรับประทาน เออตายอีกสองคนโอเค นี่ไงไหมมันเคลียร์ง่าย ตำรวจนี่ฆ่าได้ได้ของ อ่าเลเวลสามแล้ว โอเคใกล้ใกล้สิ้นสุดแล้วเนี่ย อีกสามสิบคนเลเวลห้านี้ให้ต้องห้าสิบกว่าคนเลยนะ มันเยอะมากแต่มันก็มีคนเพิ่มขึ้นเยอะเรื่อยๆ ไอวันโดนัท what the fuck นี่เอ้ยมีมีระเบิดไปแล้วด้วย เฮ้ยขึ้นดิ โอ้โห เยอะอะไรขนาดนั้น โอ้ยขันแขน ยอมตายให้ดินกลบหน้า ได้วัวแล้ว เฮ้ยโอ้ย อืมเลือดมันเริ่มลดเลือดลดลงเรื่อยๆคนก็เริ่มลดลงเรื่อยๆเหลือสิบแปดแล้วโอเค ไอ้ห่านนี่แหละมันฆ่ายาก ไอ้ห่านไอ้บ้า นี่มัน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 ใช่ มันใช่ยุคมันใช่ยุคสองพันสิบสามจริงเหรอวะ ทำไมมันมีแค่นี้วะไม่เห็นมีบ้านเรือนเลยเลย มีแค่มีแค่ตำรวจมาฆ่าเราแค่นี้แหละ เลือดเต็มแล้ว ตอนนี้เรามาถึงแมปที่เขาเรียกว่า เรียกว่าให้ฆ่าเฉพาะคนบนบอลลูน บอลลูนบอย ยิงตายเกิดยิงตาย อุ้ย ทำไมยิงโดนวัวเป็นไร จะเอาเฉพาะคน โอ้โห ห้าคนเอง เฮ้ยยา ยังพอกินได้อยู่ สี่คน โอ้ย ตาย อุตส่าห์เหลือสี่คนแล้ว <coughs> ไม่มีจอยเฟ้ย เกมที่พัฒนามาจากจอย โอ้ต้องเริ่มสามสิบคนใหม่เลย ผมยืดเวลาพาร์ทเนี่ย ผมได้อัดอยู่ปะเนี่ย โอเคผมได้อัดอยู่หรือเปล่า ผมอัดอยู่ทำไมมันลื่นจังฟะ หรือความจริงมันลื่นกว่านี้ ที่อัดอยู่ ติดตายซะ ฮะรันฟอร์คูเวอร์ ไปฆ่าวัวก่อน ตาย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 เออ ไอ้ไอ้นี่อื้อหือฆ่ายากคิด โอ้โห โอ้โหเริ่มตายแล้ววัววัว วัววัวน้อย What the fuck ให้เขาเลิกประกาศแล้วนี่หว่า มีเหลือสามคนแล้ว เร็ววัววัววัว เฮ้ยยายา เหลือสองแล้วนะเว้ยเฮ้ย ตายแค่นี้มัน โคตรน่าเจ็บใจนะ นี่ โอ้โห พี่ได้วัว ตอนนี้เหลือหนึ่งคนแล้ว เฮ้ย หนึ่งคน จะบ้าตาย ถ้ามันยากขนาดนี้นะ อือหือ ยากขนาดนี้ทำสอง part เลยดีไหม part เดียวเลยดีแล้ว โอ้ยเครื่องบินนี่เองที่มันปล่อยระเบิด อยู่ใต้ดินก็ไม่ปลอดภัย ยิ่งอยู่ยิ่งอยู่นานยิ่งตายง่าย เฮ้ย ต้องฆ่าทุกคน ให้ดินกลบหน้า มันยากเนี่ยเห็นเพื่อนเล่นก็ง่ายแหละ เล่นที่โรงเรียนก็ง่ายนะกว่าจะเคลียร์ได้เนี่ยเคลียร์ได้ง่ายมากเลย ก็ไม่รู้สินะเหมือนกันว่าทำไมมันเคลียร์ง่าย แต่ผมมาเล่นจริงนะผมมาเล่นที่บ้านแล้วมันเคลียร์ไม่ง่ายเลย เคลียร์ เอ้ยลูกกระสุนทำไมมาใหญ่ขนาดนี้ ผมอาจจะตัดเป็นสอง part นะครับถ้าเกิดมีเรื่องอะไรจริงๆ มาจะตัดคลิปไปเลยครับ เหลือหกคน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้วัวบ้า ไอ้วัว โอ้โห มีคันอีก มียิงอีก จะตายอยู่แล้ว โอ้โห ยืดชีวิต ยืดเวลาชีวิต ฟอร์ กับระเบิดบ้า อีกสามคน คนจะคิดว่าเป็นเกมที่ไม่ยากครับ มันยากมาก โอเคเหลืออีกสองคนแล้ว Seriously อ้าว เฮ้ยหนึ่งคน เดี๋ยวขอเงียบสักพัก ดูดูดูเล่นไปก่อนเลยกัน ดูเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเงียบสักพัก ตายหมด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  บ้า พวกแกงตาย ตายไปซะ เดี๋ยวจะเอาคืนมานานแล้วเนี่ย อีกเครื่องบิน ทิ้งระเบิด อีกสิบเก้าคน อีกเยอะเลย โอเค ตรงนี้ก็ยิงบอลลูนได้สบาย โอเค โอเค แล้วก็ยิงบอลลูนสองอัน กดผิดแล้ว โอ้โห เฮ้ย บังคับยากอ่ะ ดูจอยมันดิ โอ้โห ขอไม่อยู่แล้วกัน อา โอ้ย จี คือ เกมหนอนแค่นี้นะ เกมที่ไม่มีไม่มีคนคาดคิดว่าเขาจะเล่น ผมอาจจะทำเป็นซีรีส์ยาวห้า part เลยก็ได้ครับ หรือร้อย part เลยก็ได้ครับ มันมีห้าเลเวลนะครับ อืม ถ้าชนะเวลนี้ผมขอจบก่อนแล้วกัน อ่า หนอนนรก หนอนนรกจะแดกแกเอง ผมขอ คนดูนัดผมดูมันยิงรัวมาก ตายไปซะฉันได้ตายไปจากใจเขา กลายเป็นวินตึงไร้ความงวย พังไปอีกหนึ่ง มันน่าจะมีพังเครื่องบินแล้วได้อะไรเยอะขึ้นเลย โอเคไป โอเคไป เฮ้ยเลือดเต็มเลือดเต็มแล้ว ขามัน เฮลิคอปเตอร์บ้าบอ ตายไปสัก ตายไปสักตาย หนึ่งคนแล้วฆ่าเฮลิคอปเตอร์ได้คนด้วยเหรอ นั่นแหละ เฮ้ย อ้าวโห ก็ชนะ อ่ะคราวนี้ก็จะได้พลัง ที่เรียกว่า แบบนะ ไอ เพชรม่วงอยู่ไหน นี่เจอแล้ว ได้มาแล้วครับก็คือ มันจะ มันจะทำให้โลกสโลว์ไปหนึ่งแบบแล้วเราจะยิงได้รัวๆนะครับ จะเห็นว่ายิงเร็วขึ้น หรือเปล่า ให้ค่าสี่สิบคน โอเค อันนี้มีพุ่งเรื่อยๆเลย โอ้โห คนเต็มไปหมด ไฮสกอร์
กิ๊ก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 
อ้าวปู
เหรอ
ฮะ
งอแง
อ่าฮะ
กินข้าวหรือยัง
ชนะแล้วเฮ้ย ยังยังยังครับ ชนะแล้วอู้หู แหม
เตอร์ยังอยู่มหนึ่งอยู่เลย
อ๋อครับ
เมื่อวานถาม
แล้วมันจะขึ้น
เพื่อนมันมา มาช่วยแต่งตัวทุกวันอ่ะ ตอนเช้าอ่ะ
อ้าว อ้าว
ตื่นสาย
มันตื่นสาย
มาปลุกทุกวันอ่ะ เพื่อนมันแต่งตัวมาแต่เพื่อนมันตัวเล็กหน่อย
จอ ครับ
เตยตัวใหญ่ มันแต่งตัวเดินมาทุกวันอ่ะปู่ใส่บาตรหน้าบ้าน
ว้าว อาจารย์ เจอ โอ้ไม่ไม่พุ่งต่อ สามสองหนึ่ง โอเคครับจบ จบแล้ว จบกันง่ายๆเลยเนี่ย ต้องไปซื้อของแท้ถึงจะได้ ก็ขอ ลากันไปก่อน ลาไปก่อนครับก็โอเค บาย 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 บาย